สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาส ปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
เวียงจันทร์
สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับอาจารย์
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ breaking news
Breaking news อะไรเรานี่มันเทป
โอ้ย ไม่ทันแล้วอาจารย์
แหม
สองอาทิตย์แล้ว
อัปเดตเหลือเกินนะฮะ คือจริงๆเราบันทึกเทปกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภานะฮะ ซึ่งก็เป็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ห้าสิบสองนาที ก่อนหน้านี้ประมาณ ห้า นาทีเนี่ยนะฮะ ทีวีเมืองไทยหลายช่องมากนะฮะ ทำการถ่ายทอดสดการฆ่าตัวตาย ของด็อกเตอร์คนหนึ่งที่ไปยิงด็อกเตอร์อีกสองคนเนี่ยนะฮะ คือผมจะบอกว่ายังไงดี น่าจะเป็นประเทศแรกในโลกนี้เลยก็ว่าได้ที่มีการถ่ายทอดสดคนฆ่าตัวตายผ่าน
อืม
สื่อสาธารณะกันแบบนี้
นะเขา out of date ไปแล้ววันถึงวันนั้นอาจจะมีการ
อืม
เป็นหมูก็ได้
คงคง คือวันนี้ที่คุณผู้ชมดูเทปเนี่ยนะ ก็คงจะเห็นความเคลื่อนไหว มันคงต้องมีเรื่องของการตรวจสอบเรื่องจริยธรรมสื่อเรื่อง
ฝากไปถึงคนที่อาจจะดูรายการเรานะครับ ซึ่งเขาไม่ดูหรอกแต่ก็ฝากไปเดี๋ยวผมโทรไปบอกเลยกันพี่วสันต์ช่วยดูแลหน่อยนะครับ <laughs> พี่วสันต์ในที่นี้คือพี่วสันต์ไพหลีกลีนะครับ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับเป็น
พี่วสันต์ก็ดูเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
ก็ดูเรื่องเขาควบคุมเป็นกรรมการควบคุมกสทชด้วย
โอ้
อืม
อืมซึ่งก็สามารถที่จะบอกกสทชได้ว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันควรจะออกมาพูดคุยกันให้มันชัดเจนหน่อย ไม่ใช่สนใจแต่การประมูลโทรศัพท์ ซึ่งตอนจบก็เจ๊ง
อืม
อะไรประมาณนั้น แล้วทำให้ผมเจ๊งไปเยอะด้วยอันนี้ผมแค้นเป็นพิเศษ
ซื้อแจ๊สไปเยอะ
ไม่ใช่แจ๊สไม่ซื้อ ซื้ออีกสามอันที่เหลืออยู่เนี่ยเงินมูลค่าเงินหายไปหลายหมื่นล้านเนี่ย
โอ้
เล่นเงินเหมือนกับหมากเก็บนะฮะเอายังไงก็ตามนะครับ เที่ยวกับธรณ์ก็ยังคงเป็นทีวีที่ เออตอนนี้ผมอึ้งไปนิดนึงคุณผู้ชมอย่าตกใจว่าทำไมผมอึ้งนะฮะผมอึ้งที่ตอนนี้เรามีไฟสีแดงขึ้น
มันมันติดแล้ว
อ่า
แต่ก่อนนี้แต่ก่อนที่เราจัดรายการกันมาเนี่ยนะเฮ้ยแต่ก่อนที่เราจัดรายการกันมาเนี่ยเกิดมาเราไม่เวลาเราจะดูว่ากล้องไหนกำลังกำลังจับภาพอยู่เนี่ยเราต้องใช้เขาเรียกว่าจิตสัมผัส
หายไปไหนล่ะแล้วตอนนี้มันติด
อ่า
นะฮะก็คือต้องหันเอาเองเล็งเอาเองว่าตอนตอนนี้เราน่าจะอยู่ในกล้องไหน
อ่าฮะ กล้องตัวนี้ทำงานอ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยเราเราพอจะทราบแล้วว่าตอนนี้กล้องนั้นกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้กำลังถ่ายภาพรวมอยู่ ก็จะได้หันหน้าให้ถูกทางนะครับ
น่า
ดีไหม
อือฮึดีครับผมไม่เคยมองเลย <laughs> ปกติ
เขามีกล้องจับพี่เล็กด้วยนะ
อือฮึ
ไหนจับพี่เล็กหน่อยดินี่ไง
อ่า เอ้ามันตัวเดียวกัน
พูดพูดคุยกับคนทางบ้านหน่อยดิ
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้รายการนี้มันสุดยอดจริงๆเที่ยวกับธรณ์ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับตอนนี้เราอัปเดตกันสดๆกับเอ่อกับเอ่อเรื่องของการไปชมฟุตบอลโลกที่ประเทศยุโรปก็คือ
อืม
ยูโรสองพันสิบหกซึ่งข่าวข่าวค่อนข้างเงียบนะครับแต่เที่ยวเราเที่ยวกับธรณ์เนี่ยเป็นรายการที่มีวิสัยทัศน์อันยาวไกลนะครับเราก็เลยส่งทีมงานของเรากระจัดกระจายกันไปโดยที่ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะไม่มีนะครับแบบเราไปคนนี้เขาพากันไปแห่กันไปมีบริษัทนั้นออกสปอนเซอร์ให้หมดพาสื่อมวลชนไม่มีอันนี้เราไปคนละเที่ยวด้วย
อืม
ต่างคนต่างไป
บางเที่ยวนี่บางเที่ยวนั่ง business
อือฮึ
อืมอย่างนั้นอ่ะ นะฮะเราก็ต่างคนต่างไปแล้วก็เก็บภาพมารวมๆกันก็เลยสามารถที่จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตการแข่งขันฟุตบอล
คงไม่มีรายการไหนที่สามารถเที่ยวได้หลากหลายขนาดนี้ คนนึงไปญี่ปุ่น คนนึงไปฝรั่งเศส คนนึงไปสวิส
อืม
อืม
มันทำให้ แสดงให้เห็นว่า
รวย
เออไม่คือคือบางบางรายการอย่างเราเราก็รู้อยู่นะฮะช่องนิววันเนี่ย เอ่อเราก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากในนายทุนหรือสปอนเซอร์เท่าที่ควรนะครับแต่เราก็จะแสดงให้เห็นว่ารายการดีๆที่ไม่ได้ตังเลยเนี่ย
อืมอืม
<laughs> ก็สามารถดำเนินอยู่ได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังดำเนินอยู่นะฮะปกติถ้าผมไปพากเนี่ยเขาให้ผมชั่วโมงละสี่หมื่นเนี่ย
อืม
อันนี้ผม
ได้ชั่วโมงสี่หมื่นเลยอะ
อันนั้นต่ำสุด
ทำอะไรฮะไปทำอะไร
โอ้โห
ค่อยพาก
ภาคอะไร
ไม่ต้องเอาหน้าออกด้วย
ภาคอะไร
พากนู่นนี่
ผมขอแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะ
ไปพูดนี่คิดว่าคุณเมย์คิดว่าค่าตัวผมกี่บาทเนี่ยเวลาผมไปพูดเนี่ยเอางี้ดีกว่า
นี่
บรรยายเนี่ยสามชั่วโมง
เออมันเอออะไรเงี้ยนะ คือเครื่องบินถ้าเกิดไปเมืองที่ไม่มีเครื่องบิน อ่ามีเครื่องบินลงแต่ไม่มี business นี่ผมก็ไม่ไป
มั่ว
อืม
อื
นะ
ม
หรืออย่างนั้นขี้หมูขี้หมาก็ต้อง hot seat
อืม ได้อะไร
ก็เยอะอยู่
อ๋อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ธรถึงมีสตุ้งสตังร่ำรวยมากมายมหาศาล
เนี่ยรุ่นใหม่ออกนะเนี่ยนี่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 ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
ออกมาอีกแล้วฮะ
อันนี้หนึ่งห้า
นี่หนึ่งหก
รุ่นใหม่หนึ่งหกเป็นนกบูบี้เคยจำได้ไหม
เออเออเออ
ไอ้สุดยอดเลยรุ่นนี้
เออเฮ้ย
มันเป็นเคยดูกาลาปากอสที่เรามาดูใช่ไหมที่มีนกแล้วตีนฟ้า
อ่าอ่า อ่า
อ่า
อันนี้เนี่ยทำกีมิกล้อไอ้ตัวนั้นเลยเป็นสี
เดี๋ยว มีรูปไหมมีรูปไหมเอา
สีฟ้าครึ่งหนึ่งแล้วมีสีขาวอยู่ตรงนั้นเพื่อทำเป็นบูบี้เลย
เฮ้ย ออกยังออกยัง
มันคือน่าจะออกเดือนสองเดือนเนี่ยเดือนนี้นะเพราะมันมันถึงเวลาแล้วที่ต้องออกมาว่าปกติ
อ๋อ
G-Shock โทษทีฮะเราคุยกันเรื่อง G-Shock ถ้าเกิดคุณฟังไม่รู้เรื่องก็เปิดเปิดไปนะฮะ
เปลี่ยนไปก่อน
กินข้าวไปก่อนก็ได้ <laughs> เออเราใช้นาฬิกา G-Shock รุ่นนี้สุดยอด
เป็นเนี่ยฮะ มันเป็นรุ่น เขาเรียกอะไรนะ
Save
Save the Sea
Save the Earth อะไรประมาณเนี้ย
อ่า ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นที่ผมใส่อยู่สีเขียวนี่เป็นรุ่นปี สองพันสิบหก นะฮะ ส่วนของอาจารย์ธรจับไปที่ภาพอาจารย์ธรนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นปี สองพัน เท่าไหร่นะ
สิบสาม
สิบสาม ทุกๆปีเนี่ย G-Shock เนี่ยเขาก็จะมีนาฬิกาที่ออกมาเป็นคอลเลกชันอันนี้ ซึ่งมัน มันจะเจ๋งตรงที่ว่า ปกติ G-Shock เนี่ยเขาก็มีนาฬิกาออกมาเยอะมาก
อืม
นะฮะบางรุ่นจะบอกว่าออกมาเป็น limited แต่มันมันก็ไม่ limited จริงไง
อืม
คือ limited ในวันนี้พอมันขายดีผ่านไปสักปีสองปีมันออกมาซ้ำ
ทำไมอืม
มันก็เลยทำให้นาฬิกามันก็ดู ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่
ใช่
นะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่นพวกนี้เนี่ย มัน limited จริงๆเพราะว่า
ปีละครั้งเนี่ยนะ
ออกแค่ปีละครั้งแล้วครั้งหนึ่งก็ประมาณจะกี่พันเรือนอะไรก็ว่ากันไป
อืมก็ใช่เพราะงั้น
นะฮะ มันจะไม่ออกซ้ำอืม
ไม่ไม่ไม่มีออกซ้ำมีปีนี้ปีปีหนึ่งสามเนี่ยออกมาสามรุ่น
ปีเดียว
อืม
มันมี Baby G อันหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีตัวนี้แล้วก็มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งผมซื้อหมด
อืม อืม
อื
อืม
มตอนนี้ Baby G ให้ทัดใช้เอาไว้เล่นซอฟต์บอล
สองพันสิบหกเดี๋ยวผมกำลังจะหา
<laughs> ชอบใจ
ชอบใจ <laughs> สมัยผมผมเล่นซอฟต์บอลผมไม่มีนาฬิกาสักเรือน
อืมมีหน่อยดิ
อืม
ได้รู้ว่า
อ่าฮะ
แรงเหวี่ยงของข้อมือเป็นยังไง
เออใช่นะวงสวิง
เออแต่มันน่าบ้าเลยไม่ได้เลย <laughs> พี่เล็กไม่มีเลยนะ
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
ใช่นี่แหละโอ้โหคนนี้เสืออย่าไปโชว์มากเดี๋ยวคนแย่งซื้อหมด
อืม
นี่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 
เฮ้ย
นี่โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
โชว์เลยแล้วใครซื้อล่ะมีซื้อหน่อยดิ
นี่นี่
โอ้เรือนตัวเรือน
ตัวเลยเป็นสีฟ้าสายด้านหนึ่งเป็นสีน้ำเงินอีกด้านหนึ่งเป็นสีขาว
อืม อืม
เอ้ยสวยดีสวยดี เดี๋ยวต้องไปสอยมาซะหน่อย
อืม ไปจัดการมันหน่อยเนี่ย
เอาด้วยป่ะ
สองเดือนอาจจะถูกลง
ซื้อสองเรือนรถมันไม่ใช่ <laughs> มันมันมันไม่ใช่บ้านเรา ซื้อสองเรือนลดลงไปสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ไม่ไม่แต่ไอ้คนที่มาซื้อหนังสือผมเอ่อถ้าเกิดคุณจะกินข้าวต่อก็กินต่อไปนะฮะเอ่อคนที่คนที่มาซื้อหนังสือผมเขาเป็นคนเนี่ยมัน เขาเห็นปุ๊บบอกอาจารย์ใช้ Save the Earth รุ่นนี้มีแต่ผมเฮ้ยรู้นี่หว่าเพราะว่าปกติจะชมว่าสวยดี
อืม
อืม
ปรากฏว่าเขาเป็นคนเนี่ยรับนาฬิกามาส่งเลย
อ๋อ pre-order อะไรพวกนั้นใช่ไหม
อ่า อ่าพวกนี้แล้วเขาบอกเนี่ยเนี่ยเขาเป็นคนบอกผมไงเขาบอก
สั่งเลยดิสั่งเขาเลยดิ
เอาเปล่า
เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปหาเบอร์ก่อนอ่าเขาบอกว่าแน่อยู่มันไม่เกินสอง
อ่าอ่า อ่าโอเค
อืม
อ่าต่ำกว่าสองเพราะว่าตอนไอ้นี่ไอ้นี้เนี่ยตอนรู้ป่ะขึ้นไปสองห้าแล้วเขาบอก
โอเค ฮะ
เออ
คือตอนมันออกมาใหม่ๆเออ
กินข้าวต่อไป
ผมจะผมจะบอกว่าคนที่เล่นนาฬิกาเนี่ยนอกเหนือไปจากพวกโรเล็กพวก
โอ้
Panerai พวกอะไรพวกนี้ปัก อะไรพวกนั้นและแพงๆเนี่ยนะ
อืม
ก็สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเนี่ยน้องๆเห็นไหม
น้องเขาฟังด้วยความตื่นเต้นมากเลย
เริ่มเล่น G-Shock เนี่ยต้องเลือกเล่นให้ถูกรุ่นนะฮะเพราะมันเยอะมากมันมีเป็นหลายร้อย
ใช่ถูก
ใช่
รุ่นแต่
ทำออกมาเยอะ
รุ่นที่มันจะขึ้นแล้วมันจะมีราคาเนี่ยมันต้องเป็นรุ่นพวก limited จริงๆ อย่างเช่นอันนี้รุ่น I Love the Sea on Earth อะไรเนี่ยนะฮะมันจะออกมาทุกๆปี
แน่
นะฮะ ตัวนี้เนี่ยออกมาครั้งแรกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณหมื่น
แปดมั้งตอนแรกๆมันห้าใช่ไหมแล้วมันอัพไปเรื่อย
หมื่นห้าหมื่นห้า หมื่นห้านะฮะ พอเวลามันผ่านไปไม่ถึงปีผมซื้อมันก็เขาก็บวกราคากันมาเป็นสองหมื่น
ๆอืม
อาจารย์ก็ซื้อไปสองหมื่นเหมือนกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรเราก็ซื้อ
เอาใช่ก็ใช่ใช่ก็ใช่เอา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 
ซื้อจากผมเนี่ยแหละสองหมื่น ซื้อให้ผมซื้อให้เนี่ยหิ้วมาจากญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
นะฮะก็ปัจจุบันณวันนี้ขึ้นไปสองหมื่นห้าแล้ว
อืมเขาไปญี่ปุ่นนี่
อืม อืม เดี๋ยวไปซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เออคุ้มกว่า
อืม
เฮ้ยมันต้องบินไปซื้อ
ไม่แต่มันต้องรู้ที่ด้วย
ใช่ใช่ใช่
คือเพราะผมที่ลูกศิษย์ผมก็อยู่ต้องสองสามคนผมกลัวบอกไว้ว่ามันหาที่ไม่เจอเพราะมันต้องไปซื้อที่มันต้องรู้ที่เดินก็ไปตามห้างมันหายาก
ฮะมันต้องเป็น shop แล้วเป็น shop เฉพาะของมันจริงๆ
อืมต้อง ต้องจีจีก็ G Shop
อืม
ต้องเป็น G Shop เอ่อกินข้าวเสร็จแล้วห้ามมาฟังเรื่องต่อได้
โอเคอันนั้นเป็นเรื่องนาฬิกา
อันนี้อันนี้เป็นรูปปลาวาฬนะเนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่กดปุ่มปุ๊บแล้วปลาวาฬขึ้น
<chuckles> อ่า
เห็นไหม เห็นปลาวาฬไหม
นานแล้วเห็นผมเห็นจานโชว์ตั้งแต่
ไม่เห็นแสงเลย
ตอนมาใหม่
เออกินข้าวไปแป๊บหนึ่งกินของหวานไปก่อนนะ
อ่า
ๆอ่า
อ่ะ
ส่วนอันนี้กดไปแล้วเป็นรูปอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นรูปโลกโลกเข็มทิศเลยลูก อันนี้ไม่มีคืออะไรขึ้นเลยด้วยซ้ำเป็นไฟเฉยๆ
อืมอืมอืม
อ่าจบแล้วของหวานเอาเริ่มจริงแล้ว
โอเค ตันดาส
อะไรอ่ะ
เกาะ
วิสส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 วิส นะฮะ ผมเพิ่งกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะไป ที่นั่งเครื่องไปลง
ถ้าเกิดถ้าเกิดบอกว่าเป็นโป่งหนองผักชีไม่ได้เชื่อ
<chuckles> คล้ายๆ
เออ
คล้ายๆอ่างเก็บน้ำบ้านเรา
อ่าโอเคอ่าอ่า
อืม
นั่งเครื่องไปลงที่ซูริกฮะบินก็ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมง
นี่นี่ทะเลสาบซูริกเหรอ
อ่าอันนี้เข้ามาที่ ลูเซิร์น
เออให้มันดูมีภาพมีมิติหน่อย
อ่า อ่าอันนี้ฮะ
อันนี้ทะเลสาบลูเซิร์น
ฮะ คืออยู่ในลูเซิร์นมันเรียกลูเซิร์นทะเลสาบลูเซิร์นหมดนะฮะ
ก็ใช่มันใหญ่อะ
แต่จริงๆมันเป็นแล้วทะเลสาบนี้มันก็ไปเมืองไหนมันก็เรียกชื่อตามเมืองนั้น
พี่เล็กก็เคยไปลูเซิร์น
อืม ครับ
อืมลูเซิร์นก็เป็นเมืองที่ จะบอกว่าไง ก็เงียบๆนะฮะเน้นไปในเรื่องธรรมชาติเรื่อง
อ๋อนั่นเงียบเลยนั่นน่ะสีมีสีสันที่สุดในสวิตเลยนะ
โอ้โหเงียบมากฮะ
อ๋องั้นต้องไปเซนต์มอริสเนี่ยฮะดีหน่อย
เงียบมากไปดูภาพต่อครับ อืม
นี่ที่พักเหรอ
ที่อันนี้เป็น park ที่ที่เราพอดีเราแวะไป เดินเล่น
อืม
ก่อนเข้าที่พักเพราะว่าเราไปถึงตอนประมาณหกโมงเช้า
เครื่องบินอะไรเนี่ยการบินไทย
การบินไทย
อ๋อการบินไทยใช่การบินไทยเราใช่เฮ้ยช้าๆหน่อย
ช้าๆช้าๆ
เดี๋ยวภาพหมด
อืมอะไรอ่ะเอามาอีกแล้วฮะ
อืม
อืม
พี่ไม่อธิบายผมจะไปต่อต่อไปนะท่านนั่นเทือกเขาแอล
ใช่ป่ะ
ใช่เพราะมันทั้งทั้งสวิตเป็นเทือกเขาแอลหมดให้ตายก็ไม่ผิด <laughs> ผมปลอดภัยด้วยลูเซิร์นเป็นเมืองที่น่าไปนะครับผมไปสองสามหนแล้วฮะแล้วก็เป็นเมืองที่ง่ายๆ
จากไหนครับ
นะฮะแล้วก็มีทะเลสาบเมืองในสวิสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซูริก
จากไหนครับ
ลูเซิร์นเจนีวาเนี่ยมีทะเลสาบทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเจนีวาเนี่ยมันอยู่ทางทางใต้ของเทือกเขาแอลป์ขณะที่ถ้าเกิดเป็นทางลูเซิร์นหรือซูริกเนี่ยอยู่ทางเทือกเหนือเหนือเทือกเขาแอลป์
อืม
ถ้าเกิดไปเนี่ยเอออย่างเจอย่างลูเซิร์นหรือซูริกเนี่ยก็ต้องพูดเยอรมัน
อืม
อืมแต่ถ้าเกิดไปเจนีวาเนี่ยเขาจะต้องพูดฝรั่งเศสเพราะมันเอียงไปทางฝรั่งเศส อ่าแต่ถ้าเกิดไปทางลูกาโน่ซึ่งก็มีทะเลสาบอีกเหมือนกันต้องพูดอิตาลี
อ๋อ แล้วแต่ว่าติดใกล้กับประเทศไหนเขาจะ
เช่า สวิสไม่มีภาษาของตัวเองอยู่แล้วพี่เล็กอ่า
อืม
นะพูดอะไรกันนะ
แล้ว
บอกสวิสไม่มีภาษาของตัวเองถ้าเกิดไปลูเซิร์นต้องพูดเยอรมัน
อ๋อฮะ
ถ้าเกิดไป ก็ต้องฝึกไว้ถ้าเกิดไปลูเซิร์นก็ต้องพูด Guten Morgen ถ้าเกิดไปฝรั่งเศสก็ต้อง Bonjour ถ้าเกิดไปอิตาลีก็ต้อง
อิตาลีเหรอ
Ciao
เอา
อืม
เอาแค่นี้พอ
อ่ามันก็มีเนี่ย Danke
ดังก็
Danke schön อ่า Danke schön ก็ต้องไปลูเซิร์นกับซูริก
เออ อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นอ่า
แสดงว่าคนสวิตจริงๆใช้หลายภาษาคนหนึ่งก็จะเก่งไป
ไม่มีภาษา แต่ส่วนแต่เก่งนะเพราะว่าเขาเขาใช้ได้หมดสาสามภาษาเลย
อืม แต่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ
สวิตอย่างที่เรารู้ฮะ มีดพับ
อืมซื้อป่ะ
อืม
ไม่ซื้อซื้อทำไมไม่ซื้อ
ใช่ใช่ถูก
ถูกแต่ไม่ไม่รู้จะเอามาทำอะไร
ก็ใช่ไงก็ถูกถูกนี่คือไม่ควรจะซื้อ
ถูกที่ว่าไม่ต้องซื้อ
ถูก
<laughs> เออ นะฮะเขาไม่รู้จะมาทำอะไรแต่ว่าก็เป็นที่โด่งดังของสวิสเขานะฮะสัญลักษณ์ที่เป็นรูป
วิตอริน็อก
ไอ้นั่นไงเอาไม่ซื้อนั่นมาซิกมาให้น้องคนดีอ่ะ
อะไรนะ
ซิกดังจะได้หง ขวดน้ำน้องลืมบอกไปน้องคนดีน้องตอนเดี๋ยวไปโรงเรียนมันต้องมีขวดน้ำไงกระติกน้ำ
ขวดน้ำ ขวดน้ำที่เป็นอลูมิเนียม
อ่ายี่ห้อซิก Z I G อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
นั่นเหรอฮะ
อ่ะเอออันนั้นของสวิตดังที่สุดในโลกเลย
นะ
เออไม่แล้วน้องคนดีต้องจะมีดพับน้องคนดีเอามาเชือดคอตัวเองเหรอ
นึกแต่ละอย่าง
แต่ไม่แต่ขวดแต่ขวดน้ำนี่มันใช้ได้ไงแป๊บๆ
อ่า
อ่า
ไปเดี๋ยวมาหาย
โอเคโอเคเออเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
อืม
อืม
เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่เดี๋ยวบินไปซื้อใหม่
อ่าได้ขวด
อืม
อืม
น้ำจะจำไหมนะคุณผู้ชมฟังไว้นี่เป็นเอ่อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็คือถ้าเกิดไปแล้วก็ซื้อขวดน้ำมาแล้วไปฝากพวกที่กำลังมีลูกเล็กๆเนี่ยเพราะลูกเล็กๆต้องใช้ขวดน้ำ
อ่าฮะเก็บความเย็นกับความร้อนได้
อืม
มันเป็นอลูมิเนียมเอาไว้ฟาดกับบาลเพื่อนที่มันมารังแกได้
อืม
ส่วนเก็บความเย็นความร้อนเนี่ย
กลัวกลัวจะหายก่อน
ฮะ
กลัวกลัวก็จะหายก่อนเด็ก
อันนั้นนะปัญหาสำคัญที่สุดก็ขวดรุ่นยี่ห้อนี้ดังมาก
ๆใช่
และอึดมากคือผมใช้มาตั้งแต่ซื้อมาผมปกติผมไม่กินขวดน้ำนะผมกินแต่เบียร์นะฮะเอ่อไอ้ขวดพวกนี้เนี่ยซื้อมาตั้งแต่ทลาเด็กแล้ว
อืม
ยังไม่เคยพัง
แล้วถ้าละเอาไปฟาดหัวใครบ้างครับ
ไม่ทำไม่ทลาเป็นเด็กเรียบร้อยแต่คือเรื่องทั้งเรื่องที่จะบอกเนี่ยก็คือว่ามันไม่เคยเสียเลย
เพราะไม่เคยใช้
อืม
ไม่เพราะมันหายก่อน ใช้นี่ใช้ทุกวันไม่เด็กต้องใช้ขวดน้ำไหม
<laughs>
อืม
ไงไงเออ
อ่าใช่ลูก
เพราะป๊อป
เด็ก
นี่ลูกเขาโรงเรียนแล้วก็ใช้
อืม
อืมไม่แล้วตอนหลังเราเลยปรับระบบก็คือไอ้ขวดนี้มีไว้ในรถเพราะรถเมืองไทยมันติด
ขวดน้ำ อืม
อ่าแล้วก็เอาไว้เอาไว้กินน้ำในรถแล้วไปกินต้องเป็นเอาตัวไปแนบหน้าต่าง
อืมกินแล้ว อ๋อต้องเห็นให้เขาเห็นยี่ห้อ
เออ อ้าวแง่นี่ก็จะซื้อมาทำไมซิก
อ๋อ
เออ เข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ
อืม
เออมีเหตุผลใช่ไหม
เข้าใจ จริงๆน้ำในเมืองไทยก็เยอะแยะนะเวลาเติมน้ำมันก็ได้มาเต็มรถเลยนะฮะ
อืม
ไม่เราก็ต้องใส่ขวดบ้าขวดน้ำน้ำมัน
อืม
ขวด
มันก็ผ่านรังสีอุลตราไวโอเลตเวลาอยู่ใน
ไม่ใช่เอาน้ำขวดนั้นมาเติมใส่ซิกมันดูเท่
อื
อ่า
เอาขวด
ม
พลาสติกขุยๆอีกหน่อยโลกเราเขาก็มารณรงค์เรื่องรถพลาสติก
แล้วจะทำไงถ้าไม่ใช้
อืม
ก็เททิ้งเหรอขวดปลาออกไปข้างนอก <laughs> อย่าทำนะครับผมพูดเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรก็ไม่รู้ดู
บรรยากาศสวยๆฮะที่สวิต
ถ่ายอาหารสิอาหาร
อืมอืมอาหารก็มีนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งให้ดู
กูไป ถ่ายไปกับอาจารย์ไม่ต้องถ่ายวิวมากถ่าย
อ่า
วิวทิวทัศน์อันนี้อันนี้ถ่ายจากบนรถฮะ
อาหาร
อ๋อ
อันนี้ไล่
ทุ่งหญ้า
นี่เป็นอย่างเงี้ยทั้งเมือง
เขาจะปลูกหญ้าไว้ให้วัว
ใช่วัววัวจะดองดองดอง
อ่าฮะ คือ มีภูเขาทุ่งหญ้าทะเลสาบ
มันจะให้มันมีอะไรวะที่สวิตก็อดซิลล่า
อืม
เออ
นี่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 
อ่าที่
อ่า
อันนี้ต้องไป
นี่ อันนี้อยู่ในลูเซิร์น
อืม
เป็นสิงโตฮะรู้ไหมว่าทำไม
นะฮะ Lion Monument
อืมประวัติมีไหม
รู้ใช่ไหม
แล้วอาจารย์เล่าเลย
อ่ะเล่าดิไหนไปกระทัว
<laughs> ไม่รู้
ผมผมก็รู้แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์เล่าเล่าจะอาจารย์จะมีเกร็ดมากกว่าผมไงเดี๋ยวผมค่อยๆเสริมเอา
อย่างแรกดูสิงโตมันหน้ามันเหยมาก
มันใกล้ตาย
<laughs> มีเหตุผลเนื่องจากมันแก่แล้วถ้าเกิดสังเกตดีๆจะมีน้ำตา
อืม
อืม
สิงโตตัวนี้จะมีน้ำตานะฮะใครมาสวิสก็ต้องไปดูเพราะเพราะทหารครั้งหนึ่งเนี่ยสวิสเนี่ยเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่ามีทหารรับจ้าง
ครับ
อ่าทหารรับจ้างโด่งดังไปจนถึงปัจจุบัน
เก่งจะว่าไปเขาเรียก
เขาเรียกซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์และ
อืม
เข้มแข็งที่สุดในโลกก็ว่าได้
เข้มแข็ง ปัจจุปัจจุบันเนี่ยทหารรับจ้างสวิสในถ้าเกิดไปวาติกันเนี่ย ก็ยังใช้ทหารรับจ้างสวิสนะฮะเพราะวาติกันเนี่ยเป็นประเทศอยู่กลางกรุงโรมแต่เป็นประเทศเพราะขึ้นกับพระสันตะปาปา
อืม อืม
ประเทศเล็กๆอืม
ทหารทหารที่เขาใช้เนี่ยคือทหารรับจ้างสวิสทั้งนั้น
อืม
ซึ่งทหารพวกนี้ไปรับจ้างพระเจ้าหลุย
สมัยยุคก่อน
ที่สิบ ใช่สมัย อ่าเป็นองครักษ์ของฝรั่งเศส
ครับ
อืม
เสร็จแล้วก็โดนเขาเรียกว่าปฏิวัติ
ยุคปฏิวัติ
ใช่แล้วก็บุกเข้ามาแล้วทหารรับจ้างก็สู้ตายยอมตายเพื่อปกป้องเจ้านายแต่
นะฮะ
อืม
ผมเข้าใจว่าที่ที่ที่จริงคือมันหนีไม่ได้ <laughs> คือเขาแต่งชุด
<laughs>
แต่งชุดแบบโอ้โหทหารรับจ้างสวิสนี่แต่งชุดแจ๋นมากนะ
อ่า
อ่ามันก็เลยไม่รู้จะถอดชุดแล้ววิ่งหนีก็ยอมสู้ตายอืมอะไร
ไม่ใช่เขา เขาเขาก็สู้ปกป้องเขาทำหน้าที่ของเขา
อืม
อืมร้อยกว่าคนเกือบสองร้อยคน
นะฮะอืมอืม ก็เสียชีวิตหมดในช่วงที่ ฝรั่งเศสมีการปฏิวัติแล้วก็ประชาชนก็บุกเข้าไปในวัง
ใช่
อืม
นะฮะก็เลยก็เลยเสียชีวิต
แล้วก็เกี่ยวอะไรกับสิงโตตัวนี้
ก็เขาก็แสดงให้เห็น ถึงความเป็นใจสิง
อืม
แบบชาวสวิส
อืม
เขาเอาสิงเขาแกะสลักสิงโตตัวนี้ขึ้นนะเพื่อเป็นการระลึกถึงทหารรับจ้างของชาวสวิสที่เสียชีวิตใน
แล้วก็ อืม
การปกป้องกษัตริย์ของฝรั่งเศสในครั้งนั้น
ก็ถือว่าความซื่อสัตย์นะฮะ
อืมเป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์สังเกตว่าสิงโตเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกำลังจะใกล้ตายนะฮะถูกแทงอยู่
อืม
ก็แปลว่าความซื่อสัตย์มันจะหมดจากโลกไป
ไม่ใช่ <laughs> นะฮะจะมีจะมีโล่อยู่ตรงตรงบริเวณหัวสิงโตเห็นไหมฮะนั่นก็เป็นตัวแทนของชาวสวิสนะฮะ
อ่าฮะ
ก็เป็น แกะสลักอยู่บนหน้าผาหินนะฮะใช้
ตรงชาย
พูดซะดีนะ
เวลาการแกะอยู่ราวๆสองปี
สามวันเนี่ยเสร็จ
ตรงชายโครงจะมีหอกปัก
แทงอยู่อ่าฮะ
เสียบอยู่
โอ้เก่งนี่พี่เล็ก
เห็นไหมฮะดูดูภาพกว้างอีกทีหนึ่งย้อนกลับไปดูภาพกว้างอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะ
อือฮึ อือฮึ
ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวไปก็จะต้องไปถ่ายรูปกันนะฮะวันที่ผมไปก็ฝนตกปรอยๆนะฮะก็จริงๆแล้วบริเวณตรงนั้นก็ สวิสนะฮะอย่างที่เรารู้ดังในเรื่องของมีดนาฬิกานะฮะแล้วก็
อือฮึ
บรรยากาศภูเขาทะเลเอ่อทะเลสาบภูเขาทุ่งหญ้านะฮะเป็นเมืองเงียบๆเหมาะสำหรับ
อือฮึ
เมืองโรแมนติก ใช่ไหม
เพราะบริเวณแถวแถวนี้ก็มีร้านค้าเพียบเลย
ร้านค้าร้านขายของที่ระลึกทั้งนั้น
อืม อืม
นะฮะร้านของคนไทยก็มีนะชื่อร้าน วันนั้นที่ผมว่าชื่ออารี
อืม
อารีเซอร์วิเนีย
อืมอ๋ออยู่ตรงนั้นเลย
ที่มีวัวอยู่หน้าร้าน
ใกล้ๆ ใช่ใช่มีวัวแล้วก็มีธงชาติไทย
นะฮะมีบีบแตรด้วยฮะ
อ่า สวิสสวิสถ้าเกิดใครจะเข้าไปเล่นก็เล่นได้นะฮะ โอ้โทษทีอย่าเล่นอย่าแทงบอลนะแทงไม่ดีเออ
สวิสสวิสมีนักบอลเก่งๆชื่อ
ไม่ไม่หมายความว่าแข่งไง แข่งไงยูโร
บอลมีโต๊ะมีโต๊ะ
โต๊ะบ้าเลยวะ
เอาแล้ว
พี่เล็กจะทำอะไร
<laughs>
รับแทงบอลทางทีวีเหรอมีโต๊ะเตอร์อะไรไม่มีนะครับรายการเราไม่ไม่ได้ไปแนวนั้นนะครับโต๊ะ
เดี๋ยวไม่ คือคือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยฟุตบอลเนี่ยไม่ต้องไปดูตามเคเบิลทีวีดู Facebook ถ่ายทอดสด
อืม
เยอะแยะเต็มไปหมดเห็นใช่ไหม
ไม่เห็นรู้แต่ไม่พูดหรอกเดี๋ยวโดนปิด
อืม
อืม
มันก็ไม่มีใครมาปิดแล้วฮะ
เดี๋ยวพี่ว่า อ๋อเดี๋ยวพี่วสันต์เนี่ย
เปิดกันเป็นร้อยร้อย
ดีดีดี
ร้อยร้อย channel นะฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็สวิสเป็นหนึ่งในทีมทีมที่แข่งเข้าแข่งอ่ะต่อต่อต่อเดี๋ยวผมเก็บทีมผมไว้ตอนผมเล่าเรื่องของผม
อันนี้พักที่นี่ฮะ
โอ้
บ้าเหรอไม่รู้จัง
ชวัสฮอฟอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
เออนอนพักที่นี่ฮะ
โอ้
จะให้ไปพักที่ไหนฮะ
โอ้ อันนี้อยู่ติดทะเลสาบเลยพี่เล็กที่เราเดินผ่านแล้วเราพยายามนั่งกินนี่นะนะนั่ง
ใช่ครับ
เออ
กินนั่งกินไอ้เบียร์แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ตรงข้ามเนี่ยมันจะเป็นร้านขายเบียร์
อืม
เนี่ยฮะพักกันที่นี่
แล้วไหนอะในห้องอะ
ก็เป็น โรงเอ่อเป็นโรงแรมอายุหลายร้อยปีนะฮะก็เดี๋ยวให้เข้าไปดูข้างใน ให้เขาเลื่อนๆภาพไปภาพมันนี่อันนี้เป็นวิว
เอามาอีกแล้วมึนๆไม่ต้อง
วิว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 ก็เถิบๆไปไม่เป็นไร
เออเธอไปเออนี่โบสถ์
Chapel Chapel Bridge นะฮะ
น่าใช่เป็นบิด
เป็นสะพานไม้เก่าแก่
เดินตอกตอกเดินตอกตอกข้ามไปได้
นะฮะ
เดิน
คือว่ากันว่าเป็นสะพานไม้ที่เขาเรียกอะไรนะเก่าแก่ที่สุดในยุโรปนะฮะแต่อันนี้เป็นของใหม่นะฮะ
จะไปเชื่อมันโกหก
<laughs> ว่าของเดิมเนี่ยมันมันไหม้
มันพัง
ก็
หมดแล้ว
เออมันไหม้
ใช่ไง
อืมอืม
อืมก็แต่อะไรก็เก่าแก่ที่สุดในยุโรปได้ทั้งนั้นถ้าเกิดมันไหม้ไปแล้วแล้วสร้างใหม่อะ
<laughs> ก็มันไหม้ไปแล้วไงก็มันไหม้
เออที่ไหนมันก็
เออ
ไปแล้วนะฮะ
แต่
แต่เขาบอกว่าตอนที่มันไหม้เนี่ยมันมีเรื่องตรงที่
มีเพลงไง London Bridge is falling down ไม่เคยร้องกันเนาะคนดี
มันมันเริ่มต้นมันก็เป็นลอนดอนแล้ว
คล้ายๆกันแหละ
อ่ะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันต่อนะฮะก็เป็นสถานที่ฝรั่งเศสผมเดินทางไปกับอาจารย์หมานะฮะอาจารย์หมาไปช่วยลูกศิษย์ที่อยู่ที่นั่น
อาจารย์หมาพูดถึงบอกคราวหน้าจะเชิญอาจารย์ธรไปด้วย
อยากไปป่ะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อืม
อืม
ผมดูทริปอาจารย์หมากับชีวิตผมมันไม่ค่อยเข้ากันนะแกไปเร็วเหลือเกินโอเค
โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาก็ยังมีเรื่องของสวิสกันต่อแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะใครที่สนใจ
อ่า
เราทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารกับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนหนังสือของอาจารย์ธรและก็แฟนหนังสือของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะครับก็ร่วมกันสนับสนุนหนังสือได้นะฮะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ลองเข้าไปดูฮะว่าช่วงนี้มีหนังสืออะไรใหม่ๆและที่สำคัญลดราคาพิเศษกันด้วยส่งให้ถึงบ้านอีกต่างหากนะฮะลองเข้าไปดู เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพร ระอาทิตย์รวมไปถึง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เที่ยวกับธรณ์ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ